สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งที่กระทบต่อชีวิต แล้วก็การทำงานของเราในฐานะนักเขียนนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็สร้างผลกระทบอย่างมากทั้งด้านจิตใจ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของเราค่ะ ก่อนอื่นเราขอยืนยันว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างความเสียหายให้ใคร เราจะไม่เอ่ยชื่อหรือระบุตัวตนของบุคคลใดนะคะ เพราะว่าเราเพียงต้องการแค่อยากจะเล่าเรื่องในมุมมองของเรา พร้อมกับแสดงหลักฐานเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเราค่ะ เรื่องเริ่มต้นจากการที่เราถูกกล่าวหาว่าไปใช้นามปากกาคล้ายกับนักเขียนอีกท่านหนึ่งในวงการค่ะ มีคนเข้าใจผิดว่าเราตั้งใจใช้นามปากกาเขาเพื่อเกาะกระแส เพราะว่าเขาอยู่ในวงการมานานมากกว่า และมีชื่อเสียงมากกว่า บอกว่าเราสร้างความสับสนให้ผู้อ่าน ซึ่งเราขอยืนยันตรงนี้นะคะว่าไม่เป็นความจริงเลยค่ะ นามปากกาของเราที่ใช้แล้วก็เกิดประเด็นนี้นะคะ ชื่อว่านามปากกามารีรินมารีนนะคะ เป็นชื่อที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมาเอง โดยมีความหมายพิเศษสำหรับเราค่ะ และเราก็ได้ตรวจสอบก่อนใช้งานแล้วว่าไม่มีใครเคยใช้ชื่อนี้มาก่อน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ในปัจจุบันก็ยังมีเราคนเดียวที่ใช้นามปากกานี้นะคะ เหตุการณ์นี้เริ่มมาจากการมีโพสต์หนึ่งค่ะ ที่พูดถึงเราในกลุ่มออนไลน์ที่มีคนติดตามอยู่หลายหมื่นคนเลยค่ะ โดยมีข้อความกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริง แล้วก็ยั่วยุให้คนอื่นมาโจมตีงานของเรา ซึ่งส่งผลให้ช่องทางที่เราใช้เผยแพร่ผลงานนิยายในรีดอะไร แล้วก็ทันวลัยรวมถึงช่อง YouTube นะคะ ถูก report มันเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงมากเลยค่ะ มีคอมเมนต์เข้าไปเม้นต์ในหน้านิยายของเรา ด่าทอเรา เราได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วค่ะ เช่นโพสต์ในกลุ่ม แชทที่ได้คุยกับบุคคลดังกล่าว แล้วก็ข้อความต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นว่าการกล่าวหานี้ไม่มีมูลความจริง และนักเขียนท่านนั้นไม่ได้ทำการติดต่อเรามาก่อน เพื่อคุยเจรจาก่อนว่าเราได้ใช้นามปากกาคล้ายเขาจงใจใช้ไหม แต่เขาเลือกที่จะโจมตีเรา เอาเราไปประจานในกลุ่มที่มีผู้ติดตามหลายหมื่นคน แต่ว่าก็มีหลักฐานค่ะ ที่ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าเกิดความเข้าใจผิดมาจากนักอ่านเองนะคะ ซึ่งตัวบุคคลนั้นเองก็ยังไม่ได้ออกมาขอโทษอย่างชัดเจนแต่อย่างใด สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องหยุดงานเพื่อจัดการกับผลกระทบ อย่างที่เห็นว่าเราลงคลิปช้านะคะ แล้วก็นิยายก็ลงไม่ได้ตามตารางไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ มันกระทบทั้งจิตใจและก็ด้านการทำงานของเราค่ะ ครอบครัวของเราโดยเฉพาะคุณแม่ก็ยังเครียดไปด้วย จนป่วยจากเหตุการณ์นี้ค่ะ เรารู้สึกเสียใจเสียความรู้สึกมาก เพราะมันกระทบต่อสิ่งที่เราตั้งใจทำและชื่อเสียงที่เราสร้างมาอย่างยาวนาน เราขอยืนยันตรงนี้นะคะ ขอยืนยันอีกครั้งว่าเราไม่เคยมีเจตนาจะละเมิด อะไรของใคร หรือสร้างความเสียหายให้ใครเลยค่ะ ชื่อนามปากกามารีรินมารีน เป็นนามปากกาที่เราตั้งขึ้นใหม่ เพื่อเขียนนิยายชายหญิง หากผู้ติดตามยังจำได้ เราสร้างนามปากกานี้ขึ้นมาเมื่อต้นปี 2024 ค่ะ แล้วก็ได้บอกทุกคนไว้แล้วว่าเราจะเขียนนิยายให้มันหลากหลายขึ้น จะเขียนนิยายชายหญิงด้วย แล้วก็สร้างนามปากกานี้ขึ้นมา แล้วเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว เราก็เพิ่งได้มีโอกาสที่จะเขียนนิยายชายหญิง เรื่องคืนจันทราสวาทอย่างที่ทุกคนเห็นที่เราเพิ่งจะปล่อยให้อ่านไปนะคะ แล้วก็เพิ่งได้ใช้นามปากกานี้อย่างเป็นทางการ โดยเราก็ขอยืนยันอีกครั้งค่ะว่าเราตรวจสอบดีแล้วว่าไม่มีใครใช้นามปากกามารีรินมารีน เราจึงใช้ และนามปากกานี้เกิดขึ้นจากการผสมคำของเราเอง มารีมันมาจากชื่อของคุณมาริยา Miss Universe Thailand ปี 2560 ค่ะ เราชื่นชอบเขามาก ก็เลยนำชื่อของคุณมาริยา มาเป็นตัวตั้งต้น แล้วก็ด้วยดวงของเรามันเกี่ยวข้องกับน้ำและเราก็ชอบทะเลมาก เราก็เลยเลือกคำว่า มารีนมาเพิ่ม แต่ว่า มารีมารีน มันดูไม่พอสำหรับเราค่ะ เราก็เลยหาคำมาเติมอยู่นานมาก ผสมคำอยู่นานมาก จนมาเจอคำว่าริน แปลว่าความยิ่งใหญ่ มันก็เลยเหมาะเลยค่ะ ที่เราจะเอานำมาใช้ เลยตัดสินใจ ใช้ชื่อมารีริน มารีน ซึ่งแปลว่า หญิงผู้ยิ่งใหญ่ดุจมหาสมุทรและความหมายนี้ก็ไม่ได้ตรงกับนามปากกาของเขาเลย รวมถึงพยางค์คำที่เรามีมากกว่าถึง 5 คำ ส่วนของเขามีแค่ 3 คำ มันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยค่ะ หากทุกคนเห็น เราเชื่อว่าการกระทำ ที่ใช้คำพูดหรือการโพสต์โจมตีคนอื่น โดยไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนั้น ไม่เพียงแต่จะทำร้ายคนที่ถูกกล่าวหา แต่ยังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในสังคม เราอยากขอให้ทุกคนลองคิดให้ดี ก่อนที่จะเผยแพร่ข้อมูลอะไรออกไป เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นมันอาจจะใหญ่กว่าที่เราคิดมาก ตอนนี้เราไม่ได้หวังอะไรเลยค่ะ นอกจากคำขอโทษที่จริงใจ คราวแรก ถ้าเราได้คำขอโทษที่จริงใจ เรายินดีที่จะเปลี่ยนนามปากกา เราพูดจริง ๆนะคะ เพราะว่า อย่างที่ผู้ติดตามทุกคนทราบ เราเขียนแต่นิยายวายมาตลอด แล้วก็ใช้นามปากกา Swaggirlleb มานานหลายปีแล้ว พอมาเขียนนิยายชายหญิงตอนนี้ เราก็เลยยังไม่มีฐานแฟนคลับ เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนแล้วทำให้ทุกฝ่ายสบายใจแล้วไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีก เราก็จะเปลี่ยนให้ได้เราโอเค แล้ว เราก็คิดอยู่เสมอค่ะตั้งแต่เราลงนิยายชายหญิงเรื่องคืนจันทราสวัสดิ์ไป คือผลตอบรับมันน้อยเพราะว่าเราไม่ได้เดินทางสายชายหญิงมาตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะไม่ได้เขียนชายหญิงแล้วนะเราก็คงจะกลับไปโฟกัสกับนิยายวายของเราเหมือนเดิมเราก็เลยยิ่งคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราก็คงจะเปลี่ยนให้เขาได้แต่ว่านั่นแหละค่ะเราไม่ได้คำขอโทษที่จริงใจค่ะเราก็เลยไม่เปลี่ยนนามปากกาให้เพราะว่าเราไม่ผิด ที่เราจะเปลี่ยนให้เขาแรกเราไม่ได้มันไม่ได้เป็นการว่าเราไปยอมรับว่าเราผิดนะคะเราแค่ไม่อยาก ให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นเราอยากโฟกัสกับการทำงานมากกว่ามาคิดมากเรื่องพวกนี้ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าบุคคลดังกล่าวก็ จะว่าเขาโพสต์ขอโทษมันก็ไม่เต็มปากนะคะเพราะว่าเขาก็ยังกล่าวหาว่าเราเป็นคนผิดที่ใช้นามปากกาเหมือนเขาแล้วก็ไม่ตรวจสอบซึ่งมันไม่เป็นความจริงเราตรวจสอบแล้วแล้วมันไม่มีอะไรเหมือนกันค่ะ เราบริสุทธิ์ใจและยืนยันว่าเราไม่เคยรู้จักบุคคลดังกล่าวมาก่อน ซึ่งหมายความว่าเราไม่มีทางเลยที่จะจงใจใช้นามปากกาเหมือนเขาหรือคล้ายเขาเพื่อที่จะเกาะกระแสของเขานั่นแหละค่ะเราอยากเล่าในมุมนี้ให้ทุกคนได้ฟัง แต่แล้วในที่สุด เราก็ตัดสินใจเข้าไปแจ้งความเพื่อปกป้องตัวเองค่ะและทำให้เรื่องนี้สิ้นสุดลงในทางที่ถูกต้องซึ่งหลังจากแจ้งความไป คนที่กล่าวหาก็หยุดการกระทำค่ะแต่เรา ก็ยังไม่ได้รับคำขอโทษที่จริงใจอยู่ดีเราอยากให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำหรับทุกคนค่ะว่าการพูดหรือเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ตรวจสอบก่อน การโจมตีการใช้ถ้อยคำที่รุนแรง กล่าวหาคนอื่นมันอาจจะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะจินตนาการได้เลยค่ะสุดท้ายนี้ เราขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังเรื่องราวของเรา สนับสนุนเรามาโดยตลอด ปีนี้เป็นปีที่หนักมากของเราจริงๆค่ะเป็นการส่งท้ายปีที่หนักมาก แต่ว่าเราก็ไม่ท้อค่ะเราจะยังคงสร้างสรรค์ผลงาน ออกมาต่อไปค่ะแม้ว่าจะต้องเจออุปสรรคต่างๆเราเชื่อว่าความจริง จะปรากฏในที่สุด ซึ่งมันปรากฏแล้วในความรู้สึกของเรานะคะ อย่างน้อยก็ส่วนหนึ่งเพราะว่ามีนักเขียนนักอ่านมากมายเข้ามาให้กำลังใจเราบอกว่าเราไม่ได้ผิดความยุติธรรมกำลังทำงานค่ะเราคิดว่าอย่างนั้นผลของการกล่าวหาคนอื่นกำลังทำหน้าที่ได้ดีเลย เราขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ที่ช่วยเหลือเราในเวลาที่ลำบากขนาดนั้น สังคมนักเขียนไทยเราน่ารักมากจริงๆค่ะเรารู้ซึ้งได้เลยจากเหตุการณ์นี้ทุกคนมีวิจารณญาณมีเหตุมีผลช่วยกัน defense ช่วยกัน ปกป้องคนที่ถูกกระทำอย่างเรา เราซาบซึ้งใจมากจริงๆค่ะเราไม่คิดเลยว่านักเขียนตัวเล็กๆอย่างเราจะมีคนปกป้องมากมายขนาดนี้ทั้งที่รู้จักกันแล้วก็ไม่รู้จักกันก็ยังเข้ามาปกป้องเรา เพราะเห็นว่าการโจมตีก่อนเข้ามาพูดคุย เป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร และเราสามารถดำเนินคดีได้ค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะทุกคนเราซาบซึ้งใจมากเรา ตอนที่เกิดเหตุเราร้องไห้ไปเยอะมาก แล้วก็ได้กำลังใจจาก ทุกคนทำให้เราผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ จนได้มาเล่าให้กับผู้ติดตามในช่องฟัง ตอนที่เกิดเรื่องเราไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอยากจะลืมเราอยากจะแก้ปัญหาไปให้โดยเร็วแล้วอยากจะใช้สติให้มากๆ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ เราได้กล่าวขอบคุณไปหลายครั้งแล้วผ่านเพจ Facebook ของเราผ่าน Twitter ของเรา แต่ก็อยากจะขอบคุณอีกมากๆหลายๆครั้งเลยค่ะขอบคุณมากจริงๆจากใจเลยนะคะ แล้วก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยกันสร้างสังคมที่มีความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันให้มากขึ้นค่ะ หากมีปัญหาอะไรเราสามารถ คุยกันด้วยเหตุและผลก่อนที่จะกระทำเช่นนี้ได้อาจจะมีใครเคยมีเรื่องราวคล้ายกับเรานะคะ งั้นเราขอส่งกำลังใจให้นะคะความจริงคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ เราเชื่อค่ะว่า ถ้าเราไม่ได้ทำผิดจริงๆเราคิดดีเราทำดีเราตั้งสติแก้ปัญหาโดยไม่สาดคำพูดแย่ๆกลับไปให้คนที่กล่าวหาเราสุดท้ายแล้วเราจะผ่านมันไปได้และคนที่กล่าวหาเราจะได้ผลของการกระทำเองค่ะเราหวังว่าประสบการณ์นี้จะช่วยสร้างความเข้าใจ ในสังคมนักเขียน เรื่องนามปากกามากขึ้นฝากถึงนักเขียนนะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรประมาณนี้ก็ แนะนำให้ทุกคนใช้สติมากๆค่ะพูดคุยกันก่อนนั่นคือสิ่งสำคัญตั้งสติก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกันหวังว่านี่จะช่วยเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่จะทำให้หลายๆคนได้ ข้อคิดหรือว่าบทเรียนกลับไปนะคะหวังว่ามันจะช่วยให้ทุกคนระมัดระวังในการพูดหรือแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะมากขึ้นค่ะสุดท้ายเราขอบคุณจริงๆค่ะที่ทุกคนรับฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วก็สนับสนุนเรามาโดยตลอด ความรักแล้วก็กำลังใจจากทุกคนทำให้เรามีแรงเดินหน้าต่อไปแล้วก็สร้างผลงานใหม่ๆออกมามากขึ้นเลยขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจจริงๆนะคะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะรักทุกคนนะคะ สัญญาว่า ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ล คนนี้จะเป็นนักเขียนที่ดีจะเป็นนักเขียนที่เก่งจะเป็นนักเขียนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอและจะไม่เป็นนักเขียน ที่กดขี่ข่มเหงใครจะไม่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเพื่อทำให้คุณนักอ่านทุกคนเชื่อใจ มั่นใจ ว่าถ้ามาติดตามเรามาอ่านงานเรามันจะคุ้มค่าค่ะกับการที่มาสนับสนุนนักเขียนคนนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะ เราจะ ทำงานให้หนักขึ้นจะพัฒนาตัวเองไปให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะเป็นนักเขียนคนโปรด ของคุณนักอ่านทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ ช่วยเอ็นดูนักเขียนคนนี้ไปนานๆเลยนะ ขอฝากอีกนิดหนึ่งนะคะ ขอฝากช่องสำรองของเราอันนี้ไว้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนไปกดติดตามไว้นะคะ เผื่อว่าช่องนี้ปลิวเพราะว่าได้รับผลกระทบจากการถูก report นะคะ Swaggirlleb Story นะคะ เป็นช่องสำรองของเราเองนะคะ ทุกคนสามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ